สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อัปเดตรายงานสถานการณ์ในการแข่งขัน VNL 2025 สนามที่ 3 นะครับ โค้ชออสเกียรติพงศ์นะครับ เผยว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในการที่จะซ้อมนะครับที่โรงยิมของเนเซียมนะครับเชฟตันไฮสคูลในเมืองเดลตัน รัฐเท็กซัสนะครับเป็นเวลา 2 ชั่วโมง แล้วก็นักกีฬาเนี่ยได้รับการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยที่นั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยที่อยู่อาศัยแล้วก็มีโรงยิมนะครับ พร้อมทุกอย่างดีมากๆเลยทำให้ในการแข่งขัน แล้วก็การปรับตัวของเรามันง่ายขึ้น เราจะเห็นนักกีฬาในการที่จะกินอาหารนั้นเป็นอาหารไทยทั้ง 3 มื้อเลยนะครับ อันนี้คือดีใจแทนนักกีฬาที่ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ย เราก็เห็นการต้อนรับของสถานทูตไทย แล้วก็แฟนคลับของวอลเลย์บอลไทยเป็นอย่างดี ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเราจะมาดูการซ้อมของนักกีฬาไทยด้วยกัน